ข่าวดีชัดเจนแล้วคลังกำหนดวันประกาศผลคนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีโดยตรงปลายเดือนมกราคมนี้สวัสดีค่ะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่หลายๆคนรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงิน 10,000 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะมีการโอนเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปแต่จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทรวมถึงมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 บาทด้วยนะคะกลุ่มนี้เนี่ยหลายคนรอคอยว่าตกลงแล้วจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่เนื่องจากว่าทางภาครัฐก็มีการประกาศมานะคะหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าก่อนตรุษจีนได้รับแน่นอนแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการประกาศรายชื่อว่าใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะแต่คลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับกำหนดการที่จะประกาศรายชื่อคนที่ได้รับสิทธิ์นั่นก็คือในวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมนี้นั่นเองค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทรัฐบาลจะทำการโอนเงินให้ก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 โดยจะมีการประกาศรายชื่อให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราผ่านที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้หรือไม่นะคะโดยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในวันที่ 20 และ 21 มกราคม 2568 นี้ค่ะสำหรับขณะนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนการส่งข้อมูลจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่า DGA มาที่กระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะคะก็คาดว่าปลายสัปดาห์นี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะเรียบร้อยจากนั้นทางกระทรวงการคลังก็จะใช้เวลาในการจัดการอีกประมาณ 3-4 วันแล้วจะส่งให้กับกรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงินอีก 7-8 วันนะคะแต่ยังไงก็ตาม ยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปตรงนี้พร้อมโอนก่อนวันที่ 29 มกราคมนี้แน่นอนนะคะส่วนที่ว่าจะเป็นวันไหนขอเวลานัดหมายกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก่อนแล้วก็จะเคาะวันโอนเงินนะคะแต่ว่าไม่เกิน 29 มกราคมนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปอันนี้หมายถึงคนที่เกิดก่อนวันที่ 15 กันยายน 2507 นะคะ เพราะว่าเขาตัดคนที่อายุครบ 60 ปีก็คือวันที่ 15 กันยายน 2567 นั่นเอง และถ้าหากว่าได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ มีรายได้ต่อปีภาษีไม่เกิน 840,000 บาท อันนี้เขานับปี 2566 นะคะ ก็คือเรามาจ่ายภาษีเมื่อต้นปี 2567 เนาะ แล้วก็มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท อันนี้เขาตัดณวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะคะ ถ้าหากว่าเรามีเงื่อนไขตามนี้ครบ ก็ให้รีบดำเนินการเปิดบัญชี แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักรอไว้ได้เลย จะเป็นบัญชีธนาคารไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาโอนเข้าบัญชีมา เราก็สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยค่ะ แต่ขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาก็ได้ทำให้ไม่ได้รับเงินในรอบแรก ก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ผูกบัญชีกับระบบพร้อมเพย์หรือว่าบางคนบัญชีมีปัญหาถูกปิดถูกอายัด เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ต้องกังวลถ้าหากว่าวันที่ 29 เราไม่ได้รับเงินโอนเข้ามาอีกรอบนึง เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังได้แจ้งแล้วนะคะว่าทางกรมบัญชีกลางจะทำการโอนจ่ายเงินซ้ำให้อีกทั้งหมด 3 รอบเพื่อกันการตกหล่นแล้วก็ให้เป็นการอุทธรณ์สิทธิ์ด้วยนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยววันที่ 20 21 เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตรวจสอบรายชื่อณเวลานี้ทุกคนจะขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนที่ 3 นะคะ วันที่ 20 ถึง 21 เท่านั้นที่จะเปลี่ยนจากขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนที่ 4 หรือ 5 ถ้าหากเราอยู่ในขั้นตอนที่ 4 นะคะ หมายความว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในขั้นตอนที่ 5 แสดงว่าเราได้รับสิทธิ์รอรับเงิน 10,000 บาทได้เลยภายในวันที่ 29 มกราคม 2567 นี้ค่ะ ส่วนเฟส 3 นะคะ เฟส 3 ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าได้รับแน่นอน แต่ว่าไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนกับเฟส 1 และเฟส 2 นะคะแต่ว่าจะเป็นแบบดิจิตอลก็คือให้เราเอามือถือไปสแกนจ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ โดยคาดว่าก็จะได้รับเงินในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ก็อาจจะเป็นในช่วงเมษาพฤษภาหรือมิถุนานั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวดีมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ